วันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเป็นการส่วนพระองค์ ณ วัดไตรมิตรวิทยาราม เนื่องในเทศกาลตรุษจีนประจำปี 2565